ครับที่เห็นก็เป็น ปรับหน้าดินครับรถไถเดินตามหลังจากยกร่องแล้ว ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ ยกร่องเสร็จแล้วก็ปรับหน้าดินนิดหน่อยรู้สึกดินมันจะเป็น มันไม่ร่วนเหมือนกับฝั่งนี้คือยังไม่ยกร่องเสร็จยังไม่ได้ทำการพรวน แต่สังเกตว่า หน้าดินเป็นเนินแล้วก็ ดินก้อนใหญ่ เราปรับนิดหน่อย ให้มันเรียบๆ เดี๋ยวสักครู่ถ้าเสร็จฝั่งนี้ก็ ขยายร่อง เพื่อที่จะสูบน้ำใส่ ฝั่งนี้ปรับหน้าดินไปเรื่อยๆใช้รถไถเดินตาม สัก 3-4 รอบครับละเอียด หน้าดินจะได้ปลอดโปร่ง เนี่ย ที่เห็นปรับปุ๊บร่องก็จะแคบเดี๋ยวเราจะทำการใช้ผาน ขยายร่องออก เดี๋ยวทำการ สูบน้ำใส่เพื่อเตรียมปลูก